สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้นะฮะมาพบกับวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับ วันนี้ครับมีมาแบ่งปันนะครับเป็นภาพปิดตานะครับ เงินล้านนะครับกฐิน67นะครับ วันนี้มีมาให้แบ่งปันพี่ๆนะฮะ15 รายการ 15 องค์นะครับ เดี๋ยวมาลองเลือกชมดูนะครับพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ วันนี้เรามาลุยพร้อมๆกันนะครับนะ รายการที่1กันเลยฮะ รายการที่1ครับขออนุญาตนะฮะแกะเลยนะฮะรายการที่1พี่มาลุ้นพร้อมๆกันฮะ รายการที่1นะครับเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดสามกษัตริย์ฮะโอ้โห องค์นี้สวยจริงๆฮะ รายการนี้สวยจริงๆครับพี่นี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆเลยครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข7 170นะพี่170นะพี่เนี่ยฮะ รายการที่1นะครับ170นะครับ รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับนะ ที่ เท่าไหร่ดีนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่ ขอ300แล้วกันพี่นะครับขอ300 บาทแล้วกันพี่นะรายการที่1นะครับ ต่อมาฮะรายการที่2รายการที่2พี่เนื้อผงน้ำมันแร่เหล็กน้ำพีนะฮะ ฝังพลอยเสกหน้ากากเลยนะฮะโอ้โห เลขโค้ดเบอร์พี่210นะครับเลขโค้ดเบอร์210พี่รายการนี้ขอ250 บาทนะครับขอ250 บาทนะพี่นะรายการที่2นะครับ ต่อมาครับรายการที่3ฮะ รายการที่3ครับพี่รายการนี้เนื้อผงน้ำมันเกสรนะครับโรยผงงาช้างเนี่ย ติดหน้ากากสองกษัตริย์ครับพี่โอ้โหเนื้อผงน้ำมันเกสรโรยผงงาช้างนะพี่นะรายการนี้รายการที่3นะครับโอ้โหสวยงาม เลขคนเบอร์136พี่อุ้ยองค์นี้สวยมากนะดูคลาสสิกนะครับดูด้านหลังพี่นี่พี่ดูด้านหลังนี่ ผงงาช้างแน่นๆนะฮะผงงาช้างแน่นๆนะครับ ดูได้เลยพี่นะครับนี่ฮะ คือแบบ คือดูง่ายพี่ไม่ต้องส่องเลย นะครับนะ เป็นหน้ากากสองกษัตริย์ด้วยพี่เงินทองฮะ อู้องค์นี้สวยจริงนะองค์นี้ผมขอ300 บาทพอพี่นะน้องขอที่300 บาทพอพี่นะครับรายการที่3นะครับ ต่อมาครับรายการที่4นะครับ รายการที่4นะครับเปิดออกมาพี่เนื้อผงธูปนะครับตะกรุดเงินแท้1ดอกฮะ เนื้อผงธูปตะกรุดเงินแท้1ดอกครับ เลขคนเบอร์233พี่นะเลขคนเบอร์233พี่นี่ฮะ รายการนี้ขอ250บาทพอพี่250บาทพอพี่นะครับรายการที่4นะครับ ต่อมาฮะรายการที่5ครับ รายการที่5นะครับเปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้อผงน้ำมันว่านสบู่เลือดฝังพลอยเสกหน้ากากชุบเงินพี่ นะฮะฝังพลอยเสกหน้ากากชุบเงินพี่เลขคนเบอร์หมายเลข29รายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลข29พี่หน้ากากชุบเงินนะฮะรายการนี้ขอที่250บาทพอพี่250บาทพอพี่รายการที่5นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่6ครับพี่นะครับ เนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณตะกรุดเงิน1ดอกพี่ เนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณตะกรุดเงิน1ดอกครับ นี่ฮะ เลขคุณเบอร์65นะครับ265พี่นี่ฮะ รายการนี้ขอที่250บาทนะครับ250บาทนะครับรายการนี้รุ่นนี้มาแบ่งปันให้เลยนะพี่นะสำหรับวันนี้รุ่นนี้มาแบ่งปันให้พี่นะครับ เมื่อก่อน ผมเคยมาแบ่งปันเราเป็นเงินโหดเมื่อก่อนโหดนะราคาโหดนะวันนี้ได้มาชุดหนึ่งก็มาแบ่งปันให้น้องเลยนะครับนะไม่ใช่ไรมารุ่นนี้ออกมาหลายเดือนแล้วนะพี่นะหลายเดือนแล้วพี่นะปีที่แล้วนะ เก็บได้เก็บพี่ชายนะคนที่ยังไม่มีนะรายการนี้รายการที่เด็ดเลยพี่นะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ ฝังพลอยเสกหน้ากากนวะโลหะนะพี่โอ้โหหน้ากากนวะนะพี่ๆตามหากันอยู่นะหน้ากากนวะนะผมเคยแจ้งไปตอนนั้นหมดนะมีพี่ๆตามหาอยู่พี่หน้ากากนวะนี่ครับ สวยงามมากพี่นะครับลงตัวพี่รุ่นเงินล้านนะครับนี่ ฝังพลอยเสกนะรายการนี้ขอ300บาทพอพี่นะครับรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาที่รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณฝังพลอยสะดือนะฮะ ฝังพลอยสะดือพี่นะรายการนี้ขอ200บาทพอพี่เลขคนเบอร์196นะครับองค์นี้ขอ200บาทพอพี่รายการที่8นะครับ รายการที่9นะครับขออนุญาตเปิดนะพี่เนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณตะกรุดเงิน1ดอกนะครับนี่ เนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณตะกรุดเงิน1ดอกพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข34ฮะ รายการนี้ขอ250 บาทพอพี่นะครับ250 บาทพอพี่ตะกรุดเงินแท้นะเลือกเลยพี่เลือกได้เลยนะครับมีจำนวนจำกัดนะหมดแล้วหมดเลยนะชุดนี้นะครับนะ เดี๋ยวหามาใหม่หาใหม่นะครับทั้งหมดเดี๋ยวหาใหม่นะครับต่อมาโอ้โห รายการอะไรครับพี่ เนื้อผงจินดามณีติดหน้ากากสามกษัตริย์พี่องค์ทองฝังตะกรุดเงิน2ดอกโอ้โห นี่ฮะ จินดามณีครับพี่ โอ้โหเลขคนต้องเบอร์หมายเลข93โอ้ยจินดามณีตะกรุดเงินแท้2ดอกรายการนี้ขอ400พอพี่นะครับเฮ้ยองค์นี้สวยนะ องค์นี้ตะกรุดเงินแท้2ดอกนะพี่นะ เนื้อจินดามณีด้วยพี่นะครับรายการนี้ขอที่400 บาทนะครับ นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ขอ400 บาทจบให้เลยนะครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่รายการที่11นะครับ11อุ้ยสวยจริงรุ่นนี้สวยจริง11นะครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีสะดือฝังเพชรซีแซดนะนี่โอ้โห ฝังเพชรองค์ใหญ่ๆเลยพี่นะฝังเพชรองค์ใหญ่ๆเลยพี่นะรายการนี้เลขคนเบอร์116นะครับเลขคนเบอร์116นะพี่นะนี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆนะครับเนี่ย รายการนี้ขอที่300พี่นะครับฝั่ง300พี่เนื้อจินดามณีนะ ต่อมาครับรายการที่12นะครับ รายการที่12เปิดขึ้นมาพี่เนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณนะฮะตะกรุด3กษัตริย์พี่เนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณตะกรุด3กษัตริย์พี่เลขคนเบอร์392นะครับเลขคนเบอร์392พี่รายการนี้ขอ300 บาทนะครับเงินทองหน้าพี่ขอ300 บาทพี่นะรายการที่12นะครับ ต่อมาครับรายการที่13ฮะโอ้โหรายการที่3เนื้อผงน้ำมันสบู่เลือดนะโรยผงงาช้างพี่ลุ้นหน้ากากนะ2กษัตริย์พี่นะแบ็คโรเดียมลายทองฮะรายการที่13พี่เลขคนเบอร์หมายเลข81ฮะรายการที่เลขคนเบอร์หมายเลข81พี่รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่300 บาทพอพี่ใช่300 บาทพอพี่นะรายการที่13นะครับ ต่อมาฮะรายการที่14ฮะ รายการที่4เปิดออกมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันแร่เหล็กน้ำพีโรยผงงาช้างครับ โรยผงงาช้างพี่เลขคนเบอร์185นะครับรายการเลขคนเบอร์185เอาไป200 บาทพอพี่เอาไป200 บาทพอพี่นะรายการที่14นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่15ครับ เนื้อผง ธูปตะกรุดสามกษัตริย์พี่นะครับเนื้อผงธูปตะกรุดสามกษัตริย์พี่ นะเลขคุณเบอร์110พี่นะ100พี่100นะครับรายการนี้ขอ250 บาทพอพี่ขอ250 บาทพอพี่รายการที่15นะครับนะ นี่ฮะวันนี้ก็มีมา15รายการนะครับพี่ๆนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยเลยกันนะครับขอบคุณมากครับ